อ่าโอเค สวัสดีครับพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาส่งงานชุดวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะครับ อ่าในในในกลุ่มเนี่ยก็ยังมีมีดว่างที่ว่ายังไม่มีเจ้าของอยู่นะก็คือ ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ เจ็ดเล่มนี้ว่างนะครับ แล้วก็ หนึ่ง สองเนี่ย หนึ่ง สองนี่ว่างนะครับ ตัวไหนว่างอีก อืมมีแค่นี้นะครับ นะครับ มีดมีดเชฟมีสองเล่มนะครับดำๆเนี่ยนะครับ เป็นเป็นเป็นรอยค้อนนะครับ เป็นหลุมรอยค้อนอ่าส่วนมากผมไม่ค่อยทำนะผม แล้วพอดีผมทำมาขายผมก็เลยทำนะครับ รอยค้อนปกติผมจะทำผิวเรียบนะครับ แบบนู้น นะครับ ก็คือราคาเดียวกันนั่นแหละนะครับ อ่าอันอันนี้อันนี้ที่ว่างอยู่เนี่ยเล่มละแปดร้อยห้าสิบบาทนะแปดร้อยห้าสิบบาท ผมให้ดู อ่าไม่ไม่แน่ใจเห็นชัดไหมแต่ด้ามด้ามค่อนข้างสวยนะด้ามค่อนข้างสวย อ่านี่รอยค้อนเห็นไหมผมไม่ค่อยทำงานอย่างนี้นะ นะครับมันช้านะครับ อันนี้ผมว่างผมเลยทำให้นะผมผมทำมาขายให้ด้ามแปดเหลี่ยมนะครับ อ่าโอเคแปดเหลี่ยมก็ไม่ได้ตรงอะไรมากนะไอไอเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ได้ตรงเป๊ะอะไรมากเพราะมันเป็นงานเจียมือแล้วก็ขัด ขัดด้วยมือนะครับ ก็ได้พอประมาณมาเอ้ย <laughs> พอประมาณนะครับ อ่างานก็ประมาณนี้นะครับ ผมให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปที่ว่าขายแยกต่างหากนะครับ ถ้าว่า ลูกค้าสนใจได้เห็นวิดีโอตัวนี้ก็ลองอ่า เข้ามาถามก่อนได้นะ เพราะเดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ที่ใต้วิดีโอนะนะครับเผื่อใครสนใจก็ค่อยอ่า ทักเข้ามาถามดูนะครับ อ่าสองสองสองเล่มนี้นะที่ว่างอยู่นะ นะครับเป็นแฝดกันนะครับเป็นคล้ายๆกันนะ อ่า อ่าข้างนี้แดง เห็นกล้องเห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ อ่า ข้างนี้ออกโทนนี่ลายๆเหมือนเขานะออกขาวๆ หนึ่งกับสองนะครับหนึ่งกับสองนะครับดูนะครับว่าอ่าใครชอบเล่มไหนก็บอกผมว่าเล่มที่หนึ่งเล่มที่สองนะครับชอบเล่มไหนก็ ถามผมได้นะครับว่ายังอยู่ไหมนะครับ เพราะเดี๋ยวผมจะ ไอวิดีโอที่ผมจะปล่อย ปล่อยขายพวกเนี้ยมันมันมันจะปล่อยไปก่อนวิดีโอตัวนี้นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขายเร็วขนาดนั้นนะก็ลองลองถามดูก่อนนะ ถ้า ถ้ามันไม่อยู่แล้วนะครับโอเค อยากจะสั่งจองก็ได้นะครับสั่งจองก็คือการสั่งจองที่ผมหมายความว่าก็คือ อ่าสั่งทำนั่นแหละแต่ว่าจะจะไม่ใช่เล่มนี้นะ จะไม่ใช่เล่มนี้นะครับแต่จะเป็นผมจะทำให้ใหม่นะครับนั่นคือคำว่าสั่งจองผมแต่ไม่ใช่จองมีดพวกนี้นะครับมีดพวกนี้มันก็อาจจะมีเจ้าของแล้วอะไรอย่างนี้นะคำว่าสั่งจองคือจองแล้วก็จองรุ่นนี้ทำให้ผมหน่อยอะไรเงี้ยครับ โอเคเหมือนเหมือนจองรุ่นนี้ผมจะทำรุ่นนี้ให้ในเล่มใหม่นะครับอาจจะเป็นลายไม้ลายใหม่ นะครับลายไม้มันเลือกไม่ได้นะครับ แต่ว่าไอ งานค้อนเนี่ยงานรอยค้อนเนี่ยผิวค้อนเนี่ยครับมัน ผมไม่ได้รับรับจองนะครับ นี่ถ้าถ้าจองมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผิวดำๆเรียบๆอย่างนี้นะ มันจะเป็นผิวเรียบอย่างนี้แล้วก็มาชุบให้มันดำ นะครับ อันนี้มันก็ดำแหละผมขัดขาวนะครับไม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้างงเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราค่อยค่อยคุยกันในแชทก็ได้นะนะครับ โอเค อ่างานทั้งหมดเนี่ยเป็นเหล็กผานผานไถทั้งหมดเลยนะงานงานเป็นเหล็กผานไถทั้งหมดเลยแล้วก็ ไม้ผมจะมีแค่แค่สองไม้ก็คือประดู่กับพยุงเท่านั้นนะครับ นะพยุงก็เห็นไหมไอ้ที่มันสีเข้มๆจัดๆเนี่ยพยุงทั้งนั้นเลยครับดำๆแดงๆเนี่ยพยุงครับแต่สีอ่าประดู่นี่จะเป็นสีเหลืองๆส้มๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เหลืองๆส้มๆแดงๆนะครับประดู่ครับไอ้ดำๆพยุงมันนะสีพยุงมันจะสดกว่านะครับมันจะดูดุกว่านะครับ อ่า เหล็กก็มีเหล็กผานไถนะครับแล้วก็ อ่า อ่า อ่ามีดมีดผมอ่ะมันมันเป็นเหล็กนะมันจะขึ้นสนิมไวนะครับพวกพวกมีดเหล็กเนี่ยจะขึ้นสนิมไวครับ โอเคมันมันจะไม่เหมาะกับคนที่ว่า อ่าไม่ชอบมีดที่ขึ้นสนิมนี่คือคือก็คือ ไม่ไม่ผ่านเกณฑ์คุณอยู่แล้ว <laughs> นะครับอ่ามีดมันขึ้นสนิมมันไม่ผ่านเกณฑ์อยู่แล้วแหละ นะครับมันมันไม่เหมาะกันเลยแหละแต่ว่ามีดมีดเหล็กพวกนี้มันจะเหมาะกับ คนที่ใช้มีดเป็นอาชีพอะไรเงี้ยเขาจะรู้ว่าเออโอเคมีดเหล็กเขารับได้มันเป็นขึ้นสนิมเขาก็สามารถถ้ามันขึ้นสนิมมันก็ขัดได้นะครับ อ่าถ้าผมพูดติดขัดอะไรนี่ก็ผมขอโทษด้วยนะเพราะบางทีก็ผมก็ตื่นเต้นแล้วอ่าเวลาพูดแล้วมันหายใจไม่ทั่วท้องอะไรเงี้ยนะครับผมเพราะมันเป็นคนไม่ค่อยพูดนะครับพอเวลาพูดมาแล้วมันก็ มันออกลูกตื่นเต้นครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับอย่าอย่าโกรธอย่าว่าผมเลยนะ อ่า แล้ว คุณสมบัติของมันก็คือ ในตัวมีดนะมันจะมีความแข็งแรงนะครับไม่ใช่ความแข็งแรง อ่าความคมที่ยาวนานมากกว่าเราต้องพูดคำนี้นะครับความแข็งแรงก็ไม่เท่าไหร่แต่ว่า มันเป็นมีดบางนะครับมัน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 เป็นมีดที่ว่าเหมาะเหมาะการแล่หรือว่าอยู่ ชำแหละอะไรเงี้ยมันไม่เหมาะการฟันกระดูกเลยสักนิดเดียวนะครับอ่าหรือพูดว่ามันแข็งแรงก็คงจะไม่ได้ครับแต่ว่า เราต้องเรียกว่ามันมีคมที่แข็งแล้วก็ยาวนานครับอ่า เอ่อทำไมคมแข็งมันถึงไม่แข็งแรงครับมันแข็งแต่ว่ามัน มันออกลูกเปาะได้นะครับแต่ว่าพวกนี้ที่ผมทำมันมันไม่เปาะหรอกแต่ว่าที่ผมพูดก็คือผม save เอาไว้นะครับ save เอาไว้เพื่อไม่ให้ไปฟันอย่างนั้นเพราะเดี๋ยวมันลักมันอาจจะแตกได้นะครับใน ในกรณีที่ เพื่อนยืมมีดไปใช้แล้วลงน้ำหนักไม่ถูกแล้วมันจะ ไปฟันของแข็งแล้วก็ฟันในลักษณะที่แรงเกินไปหรือฝืนตัวมีดเกินไปนะครับโอเคอันนี้ผมก็อธิบายให้ฟังคร่าวๆครับประมาณนี้ แต่ว่าความคมที่ยาวนานนี่ก็หมายความว่าเราไม่ต้องฝนบ่อยนะครับก็เหมือนกับว่าเรา เราใช้มีดเป็นอาชีพอะไรเงี้ยเราก็จะมีมีดหลากหลายนะครับแล้วก็ส่วนมาก มีดเหล็กเนี่ยก็จะทำความแข็งแรงของคมได้ดีนะครับ ก็คือมันยาวนะครับ คมกริบนะครับ คมนานนะครับ มันไม่เหมือนมีดสแตนเลสทั่วๆไปนะ ผมยกยกตัวอย่างมีดทั่วๆไปก็คือ อ่า มีดที่เราซื้อได้ตามห้างตามตลาดอะไรเงี้ย อ่า มัน มันไม่ขึ้นสนิมก็จริง แต่ว่ามัน มันคมมันหมดเร็วนะครับ หมายความว่าเราต้องฝนบ่อยอะไรเงี้ยนะ แต่พวกนี้มันไม่ต้องฝนบ่อย สมมติมันอยู่ในครัวอย่างเงี้ย แล้ว แล้วเราทำครัวเป็นปกตินะครับ อันนี้มัน มันนานเลยแหละกว่าจะได้ฝนนะ เพราะเราแทบจะไม่ค่อยได้ใช้ ไม่ใช่แทบจะไม่ได้ เราไม่ได้ใช้บ่อยเหมือนคนที่เอาไปแล่ เอาไปทำมีดเป็นอาชีพอะไรเงี้ย อ่า อาชีพก็คือทำอาหารอะไรเงี้ยนะ เขาต้องใช้ทุกวันใช้ตลอด โอเค อย่างเงี้ยมันจะสึกเร็วกว่านะครับ แต่ฝนแป๊บเดียวมันก็คมแล้วแหละนะครับ แต่ว่าเราพูดถึงว่า โอเค ถ้ามันอยู่ในครัว เราใช้ในครัวทั่วไปอย่างเงี้ย มันก็จะคมนานนะครับ มันจะคม คมก็คือคมสะใจเลยแหละนะ อ่า โดยเฉพาะ โอเค ท่านที่ลูกค้าที่ฝนมีดเก่งๆเนี่ย รับรองว่าจะได้ศักยภาพมันที่ดีแน่ๆเลยนะครับ เพราะว่าเราอย่างหนึ่งเราก็ฝนมีดคมอยู่แล้วไง แต่มีดพวกนี้ยังไงมันก็ต้องฝนนะ ไม่ใช่ว่าไม่ฝนนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเลยนะว่าตัวไหนราคาเท่าไหร่ นี่ตรงนี้ อันนี้เล่มเล่มละหกร้อยบาทนะครับ อ่า ตรง ตรงนี้ไม่มีเจ้าของนะ ถ้าใครจะซื้อก็ทักมาได้เลยนะ เพราะว่าผมคิดว่าตรงนี้มัน มัน มันไม่หมดง่ายหรอก มันหลายเล่มนะครับ นี่หกร้อย หกร้อย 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 อ่า อ่า แค่นี้พอ ตรง ไอ้พวกนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างบนเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงมานี่มีเจ้าของหมดแล้วนะครับ แต่ตั้งแต่นี้ลงมาเนี่ยนะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ยว่างนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่ว่างนะครับ โอเค มันมีสี่มิลอยู่สองเล่มนะครับ นะ นี่นี่สี่มิลนะครับ ตรงนี้สี่มิล สี่มิลคืออะไร มันก็คือความหนาที่มากกว่า แล้วก็มีน้ำหนักที่ดีกว่าอีกหน่อยนึง ก็ ก็คือมันหนากว่า แล้วมันจะหนักกว่านิดนึงนะครับ พอ พอประมาณหน่วงๆมือนะครับ แล้วก็การตั้งคมนี่ก็จะตั้งไว้ V กว่านะครับ จะตั้งคมไว้กว้างกว่า ก็สองตัวนี้สามารถสับซี่โครงหมู โครงไก่อะไรนี่ได้นะครับ อ่า มันจะฟันได้เพราะผม ผมตั้งคมไว้ ไว้แข็งกว่า ไว้กว้างกว่า ไว้อ้วนกว่า คมอ้วนกว่านะครับ แต่ว่าจะมีแรงต้านนิดนึง เวลาแล่มันจะสู้พวก พวกบางๆนี้ไม่ได้นะครับ มัน มันจะเป็นรองกัน อันนี้มันชนะเรื่องมันมีความแข็งแรงเข้ามานะครับ ในการฟันของแข็งนะครับ ตัวนี้ฟันไม่ได้ ฟันของแข็งไม่ได้ เพราะมันบางเดี๋ยวมันแตกนะครับ แต่ว่ามันจะเหนือกว่าตรงที่ว่ามันเชือดได้เข้าดีกว่านะครับ มันก็คือมันเฉียบคมกว่านั่นเองนะครับ อ่า นี่คือรุ่น อ่า มีดแล่รุ่นหกนิ้วนะครับ ด้ามประดู่ผิวดำเนี่ยนะ นี่คืองานระดับเบสิกเลยนะครับ แต่รุ่นหก จะราคาหกร้อยบาทรวมส่งนะ นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามีเจ้าของแล้วนะครับ เหมือนกันเลยเนี่ย อ่า แต่ แต่ตัวนี้เป็นด้ามพยุงนะฮะ ด้ามพยุงเห็นไหมแต่ว่าเป็นผิวดำนะครับ ด้ามพยุงเป็นผิวดำราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับก็ก็จะแพงกว่ากันอีกแค่หนึ่งร้อยบาทเองก็จะได้ด้ามไม้พยุงเลยนะครับ อ่าส่วนส่วนส่วนตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เหมือนกันแต่ผิวขาวเห็นไหมต่างกันที่ผิวขาวนะมันเพิ่ม option ขึ้นมาเป็นผิวขาวก็มันจะแพงขึ้นห้าสิบบาทนะครับ โอเคจากเจ็ดร้อยก็เป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับโอเคไหม นี่นี่ยังถูกนะ จริงๆการขัดขาว ตอนนี้กับเมื่อก่อนมันไม่เหมือนกันแต่ว่ายังราคาเดิมนะครับ อ๋อ เมื่อก่อนอ่ะ เมื่อก่อนการขัดขาวผมทำง่ายกว่านี้นะครับผิวผิวจะไม่ได้สวยขนาดนี้นะแต่ทุกวันนี้มันสวยขึ้นนะมันเนียนขึ้นอะไรอย่างนี้นะเพราะว่าแต่ก่อนนะผมทำแรกๆอ่ะผมผมไม่มีเครื่อง เค เอ็ม จี อ่ะ ผมก็ใช้หินเจีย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 ให้มันเรียบพอประมาณแล้วก็แล้วก็ปาด เจียกับผ้าผ้าทรายนะเขาเรียกว่าเอ้ยไม่ใช่ผ้าทรายดิกระดาษทรายกลมๆมาแล้วก็ไปแปะกับหินเจียแล้วก็เจียปุ๊บมันก็จะเรียบคล้ายๆอย่างนี้แหละ คล้ายๆแต่มันไม่เรียบเท่านี้ตัวนี้มันเรียบตรงเลยเสมอเลยนะครับเสมอเลยทุกทุกเล่มในผมปาดนะครับสวยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับน่าผมพูดก็ประมาณนี้แต่ว่า แต่ราคาผมไม่ได้ปรับขึ้นเลยนะครับแต่ว่า ผมเพิ่มค่าทรายเพิ่มค่าไฟอะไรลงไปนะ แต่ว่าผมไม่ได้ปรับราคาอะไรนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มาจากลูกค้าที่ช่วยผมซื้อแหละผมก็เลยมีตังค์ซื้อเครื่องมือนะครับผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้มากนะครับเพราะว่ายังไงผมก็มีกำไรอยู่ดีถ้าผมขายได้เยอะ นะครับ อ่าเรามาดูตัวนี้ตัวนี้ใบเปล่าใบเปล่านี่ห้าร้อยบาทนะครับเป็นราคาที่รวมส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ใบเปล่าใบละห้าร้อยบาทรวมส่งแล้วนะครับมันจะ มันจะรุ่นเจ็ด เจ็ดนิ้วหรือหกนิ้วก็ช่างมันจะราคาเดียวกันนะครับ นะเพราะว่าใบเปล่า มันก็ ไม่ค่อยมีใครสั่งนะใบเปล่าไม่ค่อยมีนะครับ ก็จะมีแต่แต่พี่คนนี้เขาเป็นลูกค้าประจำผมนะเขาไปใส่ด้ามใส่ได้สวยเลยนะครับ ใส่ได้สวย เอา อ่าด้ามเนี่ยมันมันจะมีสัดส่วนของมันเห็นไหมช่วงโค้งช่วงอะไรเราก็ต้องดูนะ ดู เราเล็งด้วยตาเราเราก็รู้อะนะว่ามันว่ามันโค้งสวยไหมมันรับกันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ ขี้คุย <laughs> บางเล่มมันก็ไม่สวย นะมันไม่มีหรอกในนี้ไม่มีหรอกไม่สวยสวยทุกเล่มนะครับ แต่ว่าเราสังเกตไหมว่าเออโอเคตัวนี้มันหน้างุ้มมากกว่าหน้ากว่าตัวนี้ไหมแต่ว่ามันก็ยังลงตัวเพราะมันยังไม่ขาดไม่เลยอะไรอย่างนี้นะ ให้มันอยู่ในระดับของมันมันจะโอนเอ็นไปนิดนึง แต่ถ้าเราใส่ไม่ดีอ่ะเราจะดูรู้เลยตาเรามันจะหลอกไม่ได้ เราเห็นเลยว่ามันไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ค่อยปรับเอานะครับด้วยการ ดัดกันให้มันลงไปนะครับก็ แต่ผมดัดไปให้แล้วพอดีแล้วแหละสำหรับผมนะที่ผมทำนะครับแต่ถ้าผมหมายความว่าโอเคถ้าใครที่กำลังทำอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วมันมันใส่แล้วมันไม่ smooth ใช่ไหม โอเคแล้วก็ดัดกันให้มันโค้งลงแล้วก็พยายามหามุมหาเหลี่ยมของเราให้ได้อย่างเงี้ยนะเดี๋ยวมันก็ได้นะครับ สักวันผมจะทำด้ามตรงนะเพื่อทำให้มันง่ายขึ้น <laughs> นะครับให้มันง่ายขึ้นรู้สึกว่ามันยากแต่แต่มันง่ายนะ แต่มันง่ายสำหรับผมเนี่ยมันง่ายนะไอ้ด้ามแปดเหลี่ยมนี่ยังยากแต่จริงๆด้ามแปดเหลี่ยมแหละถ้าจับทางเหลี่ยมมันได้มันก็ง่ายนะครับ แต่ว่า ด้วยด้วยความที่ผมชำนาญมีดแรกกว่าอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่ามันง่ายกว่าแต่ด้ามแปดเหลี่ยมเนี่ยมัน มันยากสำหรับผมในตอนนี้เพราะว่า อ่าผมยังไม่ยังไม่มีอ่ายังไม่มีเวลาว่างไปหาเทคนิคใหม่ๆเลยแต่นี้ก็พยายามทำเรื่อยทุกๆชุดแต่ผมก็ปรับเทคนิคอยู่ตลอดแหละจริงจริงๆอะผมเข้าใจแหละว่าโอเคคนเป็นแล้วมันง่ายเพราะว่าเขา เขารู้เหลี่ยมรู้มุมมันปั๊บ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 มันก็แป๊บเดียวแต่ผมเจียไงมันเจีย อะไรเงี้ยเราก็ต้องยอมรับสภาพแล้วว่าเรายังยังไม่ยังไม่เด็ดพอในด้ามแปดเหลี่ยมสักเท่าไหร่นะครับยังไม่เด็ดพอแล้วก็ยอมรับได้นะแต่ว่าพอทำได้ นะพอให้เป็นแปดเหลี่ยมมาได้นะโอเคไหม อ่าตัวนี้รู้แล้วนะตัวนี้รู้ราคาแล้วนะตัวนี้ มีดอะไรวะเนี่ยมีดเชฟมีดเชฟรุ่นสี่นิ้วนะครับ รุ่นสี่นิ้วไอตัวนี้ราคาเดียวกันนะ ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ราคาเดียวกันนะ ตัวนี้ ตัวนี้ผมเรียกว่ามีดแล่สี่นิ้วนะครับตัวนี้เรามีดเชฟสี่นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆ อ่า งานประมาณนี้มันเล็กๆมันคล้ายคล้ายๆงานโมเดลที่แบบเรา เข้าตู้โชว์อะไรได้เลยนะมันน่ารักดีนะแต่ว่ามันใช้งานได้จริงนะครับเนี่ยไว้สำหรับที่เราจะทำงานหน้าเล็กๆนะครับ ผมกลัวแบตหมดจัง ตัวนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทจะเป็นด้ามพยุงเลยนะ ด้ามพยุงเลยนะครับ ตัวนี้ถ้าเป็นด้ามประดู่ก็ห้าร้อยบาท นี่คือราคารวมส่งนะที่ผมบอกรวมส่งไปแล้ว ตัวนี้เก้าร้อยบาทนะครับ ยานากิบะรุ่นแปดนิ้วนะครับ ถ้ามันเป็นไม้ประดู่เนี่ยมันราคาแปดร้อยนะครับโอเค โอเคตัวนี้ผมบอกแล้วนี่ตัวนี้แปดร้อยห้าสิบบาทเนี่ยแปดร้อยห้าสิบแปดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบเห็นไหมมันเป็นรุ่นเป็นเป็นไม้ประดู่ไหมเจ็ดร้อยห้าสิบบาท มันจะต่างกันแค่ร้อยเดียวนะครับผมให้ถูกมากนะครับ นี่แปดร้อยนะนี่ราคาเดียวกันหมดเลยนะคุณชอบผิวไหน แต่ไอตัวนี้ผมจะทำออกมาขายเองนะผม ผมผมไม่อยากรับปากทำให้เพราะบางทีมันมันเป็นงานที่สุ่มเสี่ยงนะ โอเคถ้ารับทำมาแล้วมันมีอยู่เล่มเดียวแล้วมันเสียขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเสียเวลา มันจะไม่เหมือนพวกนี้พวกนี้ทำง่ายกว่า แปดร้อยตัวนี้ ตัวนี้รุ่นรุ่นหกนิ้วนะครับราคาเดียวกันเลย นะครับรุ่นท้องนิ้วครึ่งแต่จริงๆมันมันเลยนิ้วครึ่งนะ มันอยู่เกือบเกือบสองนิ้วนะครับแต่ว่าผมเรียกว่าแต่ว่าเราเรียกกันว่ารุ่นท้องนิ้วครึ่งแล้วกัน อ่าโอเคท้องนิ้วครึ่งอาจจะเล็กเกินไปนะที่ผมไม่ทำผมขยายขึ้นมาหน่อยนึงเพื่อให้มันดูสวยงามขึ้นนะครับแล้วก็น่าใช้มากขึ้นนะถ้าท้องนิ้วครึ่งมันเล็กเกินไปผมมองดูแล้วมันยังไม่เฉียบมันยังไม่สวยยังไม่เข้ารูปมันผมก็เลยเพิ่มขึ้นมาเป็นเกือบเกือบสองนิ้วหรือสองนิ้วแถวๆนั้นแหละนะครับ ตัวนี้ก็ห้าร้อยบาทเหมือนกันใบมีดตอกทำแต่ใบนะ ด้ามผมไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าทำไม่เป็นด้ามด้ามมีดตอก เอ่อ ผมเคยเห็นของคนแก่ด้าม โคตรสวย <laughs> แต่ผมไม่มีเวลาขนาดนั้นที่จะทำขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวผมผมทำใบไปให้แล้วเดี๋ยวลูกค้าเข้าไปหาด้ามเอานะครับจริงๆอะถ้าถ้าใช้งานจริงมันไม่ยากหรอกแค่หาด้ามมาใส่ยาวๆไว้ก็ได้แล้วถ้าถ้าคนไม่ซีเรียสนะแต่เรื่องความคมความบางนี่ผมทำให้เองผมจัดการให้นะครับ อ่าเรามาดูตัวนี้ ตัวนี้ ขออนุญาตถือกล้อง หน่อยนะเดี๋ยวแบตหมดผมต้องรีบๆหน่อยนะ พวกนี้แปดร้อยห้าสิบนะ หนึ่งสองสาม ใช่ไหมหรือแปดร้อย แปดร้อยแปดร้อยโอ้ย หลังๆนี่คิดคิดเงินเกินตลอดเลย <laughs> ไม่ขาดนะคิดเกินตลอดเลยนะ เนี่ยแปดร้อยถ้าแปดร้อยแปดร้อยแปดร้อยรุ่นเจ็ดนิ้วนะครับ ความยาวมันเจ็ดนิ้วครึ่งแต่ผมเรียกรุ่นเจ็ดนิ้วนะไอ้ครึ่งนิ้วเอาไว้เผื่อเผื่อเวลาเราใส่ด้ามปรับเข้าปรับออกอะไรเงี้ยนะอาจจะมีสั้นมียาว นะครับแต่ยาวสุดก็เจ็ดนิ้วครึ่งนะถ้าสั้นสุดก็เจ็ดนิ้วรุ่นนี้ก็เลยเรียกว่ารุ่นเจ็ดนิ้วนะครับ ผิวขาวผิวดำนะครับ ผิวขาวจะแพงกว่าห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะครับ อ่าเห็นไหม เห็นไหมถ้าถ้าถ้าเกิดว่ามันเป็นไม้ประดู่เนี่ยอ่าตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สมมุติตัวนี้เป็นไม้ประดู่เนี่ยหกร้อยห้าสิบบาทเองนะ มันแพงเพราะหนึ่งมันเป็นไม้พยุงมันจะเพิ่มมาหนึ่งร้อยบาทนะครับอ่าตัวนี้แปดร้อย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  เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดร้อยห้าสิบตัวนี้แปดร้อยนะตัวนี้รุ่นเก้านิ้วนะพี่ใหญ่ มีดแล่รุ่นใหญ่สุดของผมคือรุ่นเก้านิ้วนะครับ อ่า ซองนะครับซองซองอันนี้ซองตัวนี้ นะครับ ซองตัวนี้สองร้อยบาทนะครับ สองร้อย นี่ก็สองร้อยนะครับ ถ้าพูดง่ายว่าส่วนส่วนมากแล้วจะแล้วจะสองร้อยส่วนมากแล้วจะสองร้อยยกเว้นตัวนี้สองร้อยห้าสิบตัวใหญ่เนี่ยนะครับแต่ถ้ามีตัวนี้มันมันเป็นรุ่นรุ่นสิบสองนิ้วสิบนิ้วสิบสองนิ้วมันจะสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันหมดนะยกเว้นตัวเล็กเนี่ยผมให้สองร้อยพอนะครับ ซองก็เราพอพอประมาณพอใช้นะไม่ไม่ไม่ใช่ซองที่สวยอะไร นะไม่ใช่ซองที่สวยอะไรเลยเป็นซองที่ธรรมดามากแต่ว่า มันมันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะแต่ว่ามันก็ธรรมดาแหละ เอาไว้พอกันมีดบาดมือก็พอแล้วนะซองที่ผมทำผมไม่ค่อยเก่งเรื่องซองนะผมพูดเลย ซองผมก็ทำแค่พอใช้ได้ ปาดฉลับเลยต่างหาก <laughs> มองไม่เห็นมันมืดผมทำงานค่ำผมเลิกงานสองทุ่ม ผมมองก็ลางๆมันไม่เหมือนกลางวันกลางวันมองชัดกว่า นะครับแต่ผ้าก็คือผ้าแหละก็ยอมรับไป นะครับโอเคก็ หมดแล้วนะครับสำหรับรีวิวนี้ผมก็พูดสั้นๆพอนะไม่ได้ยืดเยื้ออะไรนะครับ ส่วนใครที่สนใจจะสั่งจองก็ นะครับก็ก็สั่งได้นะครับ ก็น่าจะเป็นคิวสิ้นไม่ใช่สิ้นเดือนหน้าสิสิบห้าเดือนหน้านะ คิวสิ้นเดือนนี้มันเต็มแล้วเนี่ยพฤษภาคมนะครับเต็มแล้วก็ผมรับไม่เยอะนะครับรับแค่ รับอยู่สิบเล่มมั้งสิบเล่ม ไม่ไม่ไม่มันไม่มีคนสั่ง <laughs> มันมีคนสั่งประมาณสิบเล่มนี่แหละแล้วเดี๋ยวก็ อ่าผมจะทำเพิ่มอีกสักสิบเล่มแล้วผมก็เหนื่อยด้วยแหละโอเคมันก็เป็นเป็นจังหวะที่ดีเพราะร่างกายเราอ่อนล้าแล้วเราได้ทำงานน้อยๆมันก็รีแลกซ์ตัวแต่ว่าอย่าอย่าน้อยนานนะเดี๋ยว เดี๋ยวร้านมันเจ๊งนะ <laughs> นะครับอย่าน้อยนานนะครับ อ่า ผมก็จะทำมาขายเพิ่มด้วยนะครับต่างหากแล้วเดี๋ยวผมจะดูว่าผม จะทำรุ่นอะไรมาขายแต่ว่ารุ่นรุ่นนี้มันน่าจะพอละ โอเครุ่นรุ่นที่มองมองอยู่น่าจะเป็น ตัวนี้แต่เป็นรุ่นสิบสองนิ้วนะผมชอบทำสิบสองนิ้วสิบสองนิ้วมัน balance สวย นะครับมีดเชฟนี่ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ตัวนี้มีแน่นอนนะตัวนี้มีแน่นอนนะครับ อ่าส่วนใครที่สั่งจองก็สั่งจองได้นะครับโอเคสั่งจองก็ไม่มีมัดจำนะไม่มีมัดจำ อ่าใช้แค่ที่อยู่กับเบอร์โทรพอนะครับ นะครับท่านที่สนใจสั่งจองก็ ส่งแค่ที่อยู่เบอร์โทรมาให้ผมนะครับแล้วก็บอกผมด้วยว่ามีดรุ่นอะไรนะครับหกนิ้วผิวขาวด้ามพยุงหกนิ้วรุ่น standard หกนิ้ว ด้ามประดู่ผิวดำอะไรก็เราก็ว่าไปนะครับไอ้รุ่น standard ก็คือด้ามประดู่ผิวดำนั่นแหละตัวนี้ก็เหมือนกันด้ามประดู่ผิวดำ standard ก็เป็นหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ พยุงจะแพงกว่าหนึ่งร้อยนะครับท่องเลยไปเลยแต่ว่ามันถูกนะแพงกว่าหนึ่งร้อยเองนะครับ ก็ไม้มันราคาห่างกันเยอะนะครับร้านไม้ราคาห่างกันเยอะพยุงกับประดู่เนี่ย แต่ว่า ผมก็ถือว่าผมพอได้แหละได้นิดๆหน่อยๆก็เอาละ อาศัยว่าเราขายหลายเล่มเอานะครับก็ก็อยู่ได้แหละอยู่ได้อยู่ได้ครับอยู่ได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า จำชื่อได้ไหมถ้าถ้าจำชื่อไม่ได้ก็แคปรูปแล้วก็ส่งให้ผมมาได้นะครับเนี่ย มีดเชฟสี่นิ้วมีดแล่สี่นิ้วนะครับยานากิบะแปดนิ้วนะครับ มีดเชฟนะมีดเชฟเราเรียกไปเลยมันจะเป็นรุ่น standard อยู่แล้วเจ็ดนิ้วครึ่งนะครับ แต่ถ้าเอาสี่นิ้วก็ก็วักให้ผมนะครับมีดแล่ มีดแล่ท้องนิ้วครึ่งรุ่นเจ็ดนิ้วนะครับมีดแล่ท้องนิ้วครึ่งรุ่นหกนิ้ว มีดแล่รุ่นหกนิ้วเราก็ว่าไปนะ จริงๆมันยังมีมีดไอ้ปังตอไปแหละมีมันหายไปมันไม่มีคนสั่งนะ เดี๋ยวผมจะทำขึ้นมาขายเองเพราะว่าผมต้องอาศัยวิดีโอเพื่อ อ่าเพื่อให้คนเห็น มีดนะครับแต่ถ้าไม่มีคนเห็นเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ มันจะหายไปแล้วจะไม่มีคนสั่งผมต้องทำออกมาขายเอง เพื่อให้คนเห็นนะครับ อ่า โอเคฝาก กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะครับถ้าวิดีโอมัน พอแชร์ได้ก็แชร์ให้ผมหน่อยนะครับถ้า <laughs> ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงได้ นะพอแชร์ก็แชร์แหละแต่ว่าผมไม่อยากให้กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยนะแต่อย่าด่าทอนะผม บางบางทีคำด่าแล้วมันมันบั่นทอนดีมันน้อยใจอะไรเงี้ยมันมันไม่มีแรงทำงานนะครับ เรา เราอยู่ได้ด้วยแรงขับเคลื่อนที่เป็นกำลังใจให้กันดีที่สุดเลยครับงั้นก็ขอบคุณพี่สมหมายมากเลยนะคอมเมนต์ให้ทุกวิดีโอเลยนะครับขอบคุณพี่มากๆเลยครับพี่ชายครับ โอเคผมต้องจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับหรือว่าไลน์มาก็ได้นะครับ แต่ผมจะตอบช้าหน่อยหรือบางทีผมผมอาจจะไม่ได้รับสายเพราะบางทีผมไม่ได้ยินจริงๆผมทำงานเสียงดังนะครับแต่เดี๋ยวแต่แต่เรื่องโทรผมผมไม่ค่อยโทรกลับนะผมไม่ค่อยมีตังตังโทรศัพท์ อ่าแต่ว่าเรื่องไลน์ผมผมผม อ่าแชทกลับได้โทรกลับได้ในไลน์อะไรเงี้ยสบาย นะครับ อ่า เพจ Facebook ผมก็มีนะชื่อมีดวิทยวัฒน์นี่แหละชื่อเดียวกับช่องนี่แหละครับชื่อเดียวกับป้ายมีดนี่แหละนะครับ มีคำว่ามีดเป็นภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเป็นคำว่าวิทยวัฒน์ก็คือ W I T W I T T A แล้วก็ W A T นะครับประมาณนี้ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะ โอเคสวัสดีครับพี่นานาพี่พี่นานาทุกท่านนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ ช่วยผมอุดช่วยอุดหนุนผมนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ